สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้หนุ่มกุ้งอร่อย Channel นะครับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเมนูอีกแบบหนึ่งที่ง่ายๆแต่คงความอร่อยแน่นอนนะครับนั่นก็คือขนมปังทาไข่นะครับอ่ะจะเป็นอย่างไรครับวันนี้หนุ่มกุ้งใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ มาตีไข่กันเลยนะก็ตีไข่ปกตินี่แหละฮะเสร็จแล้วครับเติมน้ำตาลสักครึ่งช้อนนะครับเสร็จแล้วครับทีนี้เรามาเตรียมขนมปังกันนี่นะฮะตัดทีละสองแผ่นนะครับแบ่งครึ่งอย่างนี้นะฮะไม่ต้องตัดขอบออกนะครับโอเคครับทีนี้เรานำขนมปังลงไปชุบแบ่งนี้เลยนะฮะชุบกับไข่แบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วครับนะฮะทีนี้เราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปครับเตรียมกระทะไว้เลยนะครับแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับนำเนยลงไปครับเมื่อเนยเสร็จเรียบร้อยแล้วนำขนมปังลงไปครับ เมื่อรู้สึกว่าขนมปังสุกนะฮะหรือว่ามีกลิ่นหอมนะครับก็พลิกฮะ พลิกด้านขึ้นมาแบบนี้นะครับ รออีกด้านหนึ่งให้สุกเหมือนกันนี้นะฮะ ใช้วิธีการแบบนี้จะได้ขนมปังชุบไข่ที่ หอม มัน อร่อยนะครับเหมาะกับอาหาร ทุกมื้อแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นแบบกินเล่น แบบกินกับเครื่องดื่มต่างๆได้เลยนะฮะ โอเคครับ อีกด้านหนึ่งโอเคเลยนะครับ โอเคครับนำขึ้นได้ นี่เลยฮะ นี่แหละครับก็จะได้ขนมปังชุบไข่ที่ หอม หวานมันอร่อยนะฮะ นี่ฮะ เราอาจจะ แต่งเติม ความอร่อยอร่อยได้ต่อนะครับ ครับอาจจะมีผง โอวัลตินนะฮะ ละละอย่างนี้ไปได้เลยนะฮะ เพิ่มความ น่าทานมากยิ่งขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ครับ อีกเมนูหนึ่งครับ อาจจะเป็น อาจจะเป็นนมสดนะครับ หรือว่าเป็นนมข้นก็ได้นะครับ โอเคครับ นี่แบบโรยผงโอวัลตินนะฮะ โอเคครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หนุ่มกุ้งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ